กูจะให้มึงรวย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม นี่กำแพง
ปู่ท่านเซ็นนะฮะเชิญ นั่งพระด้วยครับ
ฝนมันตก
ครับ คราวนี้ปู่จะเพิ่มยันหรือจะทำอะไรกับตรงนี้ปู่ก็เขียนตรงนี้ได้เลยนะจะเพิ่มภาษา ดีแล้วครับ สาธุ นี่เขาเรียกมาจากสมชาตินั่นแหละ อันนี้เป็นแบบ ที่ หลวงปู่บอกว่าสาธุรวยรวยอันนี้จะสร้างเมนนะปู่เนาะ อันนี้จะสร้างเมน เป็นรูปแบบเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของสาธุรวยรวยชื่อด้วยนะครับแล้วก็มีที่หลวงปู่แล้วก็จะมีมังกรสัญลักษณ์ที่เป็นมังกรนะครับที่อยู่ตรงนี้
ใช่ไหม
กูจะให้มึงรวย
อ๋อกูจะให้มึงรวยอ๋อ
นะ
กูจะให้มึงรวย
เอาชื่อนี้ก็ได้ ชื่อนี้ก็ได้กูจะให้มึงรวย
อืม
เนาะ
ได้
กูจะให้มึงรวย เนาะ
ได้
ได้นะเรื่องนี้ก็ได้ครับผม ปู่เขียนตรงเนี้ย แล้วผมอยากได้ลายมือหลวงปู่ไงแล้วเอาไปใส่นั้นเลยยังไงอย่างนั้นเลยเราไม่ต้องไปทำอะไร ปู่ เนาะ เอาแบบ คำตรงๆเลยคำโบราณนะปู่เนาะ
ไหม
เหนื่อยไหมปู่
เห็นไหม
นั่งอย่างนี้ไม่เหนื่อยแล้ว
ได้ยินเห็น
จะเดินไม่ได้นะเดินไปขึ้นที่สูงไม่ได้
เนาะ เหมือนหายใจแรงแรง
ถ้าเดินไปงี้ไม่เหนื่อย
นะพ่อเหมือนหายใจแรงแรง
ถ้าขึ้น
ถ้าเหนื่อยก็หยุดได้นะปู่
เหมือนหายใจแรงแรงนะเนี่ย
นั่นอยู่ก็เนี่ยถ้ามันเหนื่อยก็ใส่จมูกกลับมาแล้ว
ก็เนี่ยตอนเนี้ยนั่งมองเหมือนหายใจแรงแรง
นะ
ไม่เหนื่อยหรือ เหมือนหายใจ
เหนื่อยไหม
ตั้งไม่ได้
เหนื่อยก็หยุดได้
เหมือนหายใจแรง
นี่ยังไม่เหนื่อยเนี่ย
ยังไม่เหนื่อย
ตั้งไม่ได้
ถ้าเดินจะเหนื่อย
เหมือนหายใจแรงขึ้น
ถ้าเดินนั่นจะเหนื่อย
ถ้าเหนื่อยก็เราก็หยุดได้ไม่เป็นไร
ตั้งไม่ได้
ครับ สบายสบาย
ตั้งไม่ได้
เออ
ตั้งไม่ได้
เหนื่อยก็หยุดต่อพรุ่งนี้ปู่
เออเหนื่อยก็หยุด
ไม่ยา
พรุ่ง
พัก
ตั้งไม่ได้
นี้ไปโรงพยาบาล
ผ่อน
อ่ะพี่จับให้ละ
พรุ่งนี้ไม่อยู่พรุ่งนี้ไปโรง
พรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลใช่ไหม
วันนี้ไปโรงพยาบาล
พยาบาล
เออ
ไปอยู่นู่นเหรอ
ไปหาหมอ
ไปให้หมอ
เช็ค
เช็คค่ะ
ศรีสวรรค์ใช่ไหมคุณหมอ
ศรีสวรรค์ค่ะ
อืมพี่จอย
ได้ปะได้ละ ได้ละ
ปู่จะได้พักผ่อนก่อนก็ได้
ถามอะไรถามได้เลย
อ๋อ
แต่ถามถ้ามีตอบถ้าไม่มีไม่ตอบ
ต่อ
อืม
โอเค
ปู่จะได้ถาม
เดี๋ยวรีบทำเลยก็จบให้ผู้พัก
ใช่ใช่
โอเคได้ไหมอ่ะผมจับให้อ่ะ
ตอนเป็นทหารเนี่ยปู่ไปแค่ที่บอกว่าไปทางเหนืออย่างเดียวใช่ไหมปู่
ไปทางเหนือ
ไป ไปได้ยิงได้ไปรบกับเขาไหม
ไม่ได้ยิงครับ ใกล้จะสุดสงครามแล้ว
อ๋อใกล้จะสุดสงคราม
อ๋อเป็นทหาร
เป็นได้ไป
ไปเกณฑ์เขาเกณฑ์ไปจับใบดำใบแดงหรือเกณฑ์ไงฮะ
ถ้าเอาเป็นทหารเกณฑ์เป็นทหารเกณฑ์นี่เท่านั้นจับฉลากไม่มีจับฉลากกันนะ
นะเกณฑ์จะ
แดงแดงแดงหมดเลย
สมัยก่อนต้องการทหารเยอะ
เป็นหมด
ถามหลวงปู่นี่
ส่วนคาถาที่ปู่เรียนจากครูบาอาจารย์เนี่ยโดยมากเรียนกับองค์ไหนมากที่สุดนะวัดไหนครับ
คาถา
ไม่มีมากก็เรียนโดยก็เอาของตำราของประเทศ
อ๋อพ่อเทศ
ประเทศ
ตำราของหลวงปู่เทศก็คือตำราเดียวกับหลวงพ่อเดิม
แล้วหลวงปู่ไปอยู่กับองค์ไหนมากที่สุดกับวัดไหนที่นานที่สุดนะ
ที่วัดเนี่ยนานที่สุดนะ
อยู่ที่นี่เลยปัจจุบันนี่เลย
มาที่นี่
ก็ตั้งวัน2512มาอยู่ในเดือนที่50 ปีไหมอ่ะ
ครับ
ที่อยู่วัด สะทะเลนี่ก็ตั้งแต่หนุ่ม 6 พรรษาใช่ไหมปู่ตอนนั้น
6 พรรษาอยู่
แล้วกลับมาอยู่อีก9 พรรษา
แล้วกลับไปอุตรกลับมาอยู่อีก9 พรรษา
9 พรรษาก็เป็น15 พรรษาอยู่ที่นั่นปีละ15
แล้วถึงมานี่
พรรษา
แล้วก็มาอยู่นี่
แล้วก็มาอยู่ที่นี่ปี
ก็จะมาสร้างโบสถ์
12ปู่คาถาเรียกทรัพย์อะไรปู่
ก็เลย ฮะ
คาถาเรียกทรัพย์อ่ะ
เตอะไรอ่ะนเยปลังยุเต
อ๋อเยปรายุเต
อะไรครับ
ไม่กี่ตัวหลวงปู่
แล้ว
นะเยปลังยุเต
นะเยปรายุเต
นะเตนะเตปรายุเต
นี่ครับ
นะเตปรายุเตใช่ไหม
ปลัง
ปรังยุเต
ปลัง
นะเยปลังยุเต
นะเยปลังยุเตนี่คือคาถาเรียกทรัพย์ ตอนนี้ทรัพย์เข้าเยอะหลวงปู่
ก็ไม่รู้สิ
แล้วหลวงปู่ได้เรียนการเขียนยันต์ไหมเขียนยันต์
ไม่เรียน
ก็เห็นปู่เขียนได้หมดอะปู่
เขียนก็เขียนได้แต่มัน
เขียนได้ไหม ไม่ได้เรียนเขียนได้เอง
แต่เรียนด้วยตัวเองเรียนด้วยตัวเองก็เรียนนั่นแหละเรียนเขาเรียกเรียนด้วยตัวเอง
เขียนด้วยตัวเอง เรียนตำราหัดเนี่ย มันเขียนไม่ได้ดี
เรียนด้วย ก็ตำรับตำราที่อยู่วัดสะทะเลอะไรเงี้ยก็เรียนด้วยตัวเองแล้วก็
หลวงปู่ ปณิธานหรือจะ คิดแล้วก็ที่คิดไว้ที่สุดเลยว่าจะสร้างวัดเนี้ยให้เสร็จรู้เรื่องไปสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ย ใช่ไหมครับที่ขึ้นทั้งศาลาใช่ไหมศาลาหลังใหญ่อะไรเนี่ย
ศาลาร้อยปีศาลาหลังใหญ่
ศาลาหลังโน้นซื้ออีสร้างด้วยปูน ราคา
คิดมานานยังครับ
ฮะ
คิดมานานหรือยังครับว่าจะสร้าง
คิดนาน
ที่ดำริจะสร้าง
เขาจะรื้อหลังเก่าไม่ให้รื้อ
อืมไม่ให้รื้อ
เขาว่าถ้าเอาใครทำไม่ได้ก็ ทำใหม่ ทำใหม่ก็ตกลงว่าจะทำใหม่ก็ไม่ให้รื้อหลังเก่า
หลวงปู่คิดว่าสร้างศาลาร้อยปีเสร็จศาลาหลังใหญ่เสร็จเนี่ยหลวงปู่จะดำริสร้างอะไรต่อหลวงปู่
เลย
จะสร้างเมรุหรือสร้างอะไรนี่ไม่
จะมีสร้างเมรุ
โรงพยาบาลหลวงปู่ก็ได้สร้างแล้ว ครับ
ลง
ถ้าเงินเหลือก็ได้สร้างถ้าเงินไม่เหลือไม่ได้สร้าง
โรงพยาบาลนะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์การแพทย์
นี่จะสร้างโรงพยาบาลก่อนนะ
ที่เขาขาด สร้างโรงพยาบาลก่อนแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ต้องตาม
45 ล้าน
45 ล้านแล้วตอนนี้ครบหรือยังหลวงปู่
มันก็คิดแล้วมันก็ครบ แต่ว่าที่ไม่อยู่ในกระเป๋าคนอื่นมี
อ๋อ ก็ยังขาดค่าอุปกรณ์การแพทย์มีไหมหลวงปู่อะไรต่ออะไรเครื่องอุปกรณ์การแพทย์ที่จะต้องซื้อเพิ่ม
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า เขาตีราคาเขาไว้15 ล้าน
15 ล้านนี่คืออุปกรณ์การแพทย์หลวงปู่
ครับครับเครื่องใน
นอก จากสิ่งก่อสร้างแล้ว
นะ
สิ่งก่อสร้าง45 ล้าน
ไอ้ตัวใส่ก็มัน30 ล้าน
ตัวตึก30 ล้านแล้วเอาทางอุปกรณ์การแพทย์อีก15 ล้าน
ครับ5 ล้านเป็น45
ครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับนี่คือหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนรุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับเป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีนะครับมีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรุ่นนี้หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ รับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรุ่นกูจะให้มึงรวยเอาไปเลยครับเอาไปเลย
ล้าน
เป็น45 ล้านอ๋อ
นี่ก็ยังไม่ได้คิดเงินว่า ได้แล้วก็ไปฝากได้แล้วไปฝากเลยฝากนี่
เรียกมาป่ะ
โอ้
เอาไว้ไม่ได้ที่พอกูพิษเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้นะปู่มันต้องเอาไว้ธนาคารอย่างเดียว
ไปไว้ธนาคารจะไม่ปลอดภัย
นะ อ่า
เดี๋ยว
ใช่
โทษทีจ้าขอหน่อยขอหน่อย
แต่ถึงไม่พอก็ใกล้ไล่เลี่ย
โอ้รายละเอียดนะ
ก็จะให้เขาที่หลังอีกได้
อืม เพราะหลวงปู่ต้องสร้างหลายหลายอย่างสร้างทั้งในวัดสิ่งก่อสร้างเสนาสนะ
สร้าง
ศาลาก็ดีกุฏิก็ดีเมรุก็ดี
มาสร้างกันนี่
ห้อง ห้องน้ำห้องส้วมก็ดี
อิสลาหลังปูนมัน9,500,000แล้วมันก็อยู่แล้วมันกว่านั้น ที่หลังศาลา100 ปีนี่9,200,000
ครับ แล้วหลวงปู่อยากจะฝากลูกศิษย์ลูกหา ที่ใครจะร่วมบุญร่วมกุศลสร้างศาลา100 ปี
ก็มีไม่ได้
มีมาเรื่อยใช่ไหม
ไม่ใช่น้อยเข้ามาเนี่ยมาหาผม
ครับ
วันวันนึงอะไร
ครับ
บางทีเป็นพันเลยมา
อืมอืม
ผมน้ำมนต์เพื่อทีละบาทบางทีนี่20บางที100บาง
นั่งหลับ
นั่นได้
แต่หลวงปู่แล้วเหนื่อยหลวงปู่ต้องพักบ้างนะ
ครับ
ต้องพักบ้าง
ลองพักผ่อนเยอะๆปู่
เขาไม่ค่อยให้ไปทำแล้วผมก็ยังห้ามเขาเลยมันก็กู
ใช่
ต้องเชื่อหมอนิดนึงเพราะว่า
ทำได้
ใช่
เดี๋ยว
บางทีไม่เชื่อหมอ
จะได้อยู่กับลูกศิษย์ลูกหา นานๆ
หมอเฝ้างี้ไม่เชื่อยังไง
เป็นไง
หมอเฝ้า
ห่วงไม่ไปโน่นไม่ไปนี่
แล้วก็ ครับ อย่างเนี้ยที่รอยสักปู่ที่จะลอยเนี่ย
ไอ้นี่สัก
อาจารย์ไหนสักฮะ
สมัยเป็นพระไว้ภาษาสองนะ เนี่ยสร้าง
จากชื่ออาจารย์ไหนครับผม
นี่ช่างนครปฐมนี่ช่างตัด ช่างปากน้ำโพเนี่ยสร้างปากน้ำโพ
แน่น
อันนี้สร้างปากน้ำโพหนุมานเนี่ย
แน่นมาก
อันนี้สร้างโน่นไปบางโพ อันนี้คาถาตายายเขาให้
โอ้ปู่ย
เลยสักใส่ในตัวเลย
ไปเอาไก่ไปชัดด้วย
เราก็ต้องไปก็ไฟ
มันโทรมาบอกแล้วไปเอาเดี๋ยวก่อน
และ
คนเรา
ก็คือหลายอาจารย์ใช่ไหมปู่เนาะ
หลายครูบาอาจารย์
หลายครูบาอาจารย์นะเนาะ
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เยอะ
ข้างหลังก็สักที่ น้ำทรง
อืม
อืมครับ
ข้าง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 นี่ สักไปสักที่วัดชีพขาว
เตรียมอาหารเช้าไปวัด
ครับ
พรุ่งนี้
บรรดารอยสักทั้งหมดหรือสักที่เป็นรอยสักเนี่ยปู่โดยมากชอบอันไหนมากครับผม
เดี๋ยว
มันเหมือนกันทีแรกมันก็ชอบนี่เนี่ยนี่ชอบไอ้เนี่ยมาก
เพิ่มไปเรื่อย
พรุ่งนี้ทำบุญที่บ้าน
ข้างหลวงปู่บอกชอบมันมากสุด
แล้วก็ทำบุญ
ชอบอันไหน
ข้างซ้ายหน้าข้างซ้าย
ก็ไม่สักคนเพื่อที่
ข้างซ้ายคือรูปอะไร
แล้วมาสักไอ้นี่มากมาเขา
อะไรรูปอะไร
รูปลบข้างตะโพกนี่แล้วก็หนุมานข้างหลังนี่
อ๋อหนุมาน
โอ้หนุมาน
ข้างหลังไอ้ข้างๆนี่อะไรนะปู่
บุตร
บุตรลก บุตรลก
บุตรลก
บุตรลกนี่คือ
รูปหนุมาน
ลูกหนุมาน
ปู่แล้วแขนซ้ายปู่อะ
อืม
ที่ปู่ชอบอะ
นี่หนุมาน
อ๋อหนุมาน
หนุมาน อืม
หนุมานนี่ไม่ใส่หัวใจเอาหัวใจหงใส่ไว้เนี่ยสุวรรณหังโส
โอ้
อ๋อไม่ใส่หัวใจ
หนุมานมันร้อน
หนุมานมันร้อนไม่ใส่หัวใจ
สัตว์ไอ้คือก็ขับสับปักไม่จะถ้าถึกไว้จะเล่นไก่
อืม
โอ้
อ๋อสักไปเลยครับ สมัยนั้นก็นิยมมันเนาะ
นิยม
เป็นรอยสัก
ตอนนั้นยังหนุ่ม
ครับ สักตอนอายุเท่าไหร่เนี่ยปู่ที่ปู่สักชอบสักเนี่ย
หลังจากบวชแล้ว
ประมาณ
มัน
บวชแล้ว
บวชแล้วบวชแล้วทั้งสัก
บวชแล้ว
อืม
สั่งมาสัก อันนี้ก็สั่งนครปฐมเนี่ย
ครับ
มันยังหนุ่มมันยังชอบอยากใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้
ปู่
ปู่ก็ไม่ค่อยได้ออกงานไปไหนช่วงเนี้ย
งดช่วงนี้งด
โอ้โหไป
อยู่งดหมดเลย
งด
ฮะ
ช่วงนี้งดหมดเลย
งดงานช่วงเนี้ย
เขาไม่ให้ไปอ่ะ
อ๋อ
ใครไม่ให้ไปปู่
ชี้หน้าเด้ชี้หน้า
อ๋อก็ไม่ให้ไปไม่เดินอะไรบ้าง ไปหมด
คนไหนไม่ให้ไปปู่
หวงทั้งนั้นเลยเชิด
อืม
อ่า
อ๋อป้าด้วยเหรอป้าเชิดด้วยเหรอ
ฮะ
ป้าเชิดก็ให้ไปนะปู่
ไม่ไป
ป้าเชิดก็ให้ไปนะ
ไอ้ แล้วพวกไอ้โชเฟอร์ก็ไม่อยากไปขี้เกียจขับรถ มึงไปมันนาน
ปู่พักผ่อนนะดีแล้ว
ให้เขาให้ปู่พักผ่อนบ้างครับ
อยากให้ปู่พักผ่อนเยอะๆอยู่กับลูกศิษย์นานๆ
ครับปู่
ไปก็เหมือนกันไม่เหนื่อยแล้วไปมัน
เคย
เอา
นั่งรถ
เหนื่อยที่ปู่นั่งรถ
เคยคิดไหมครับคิดมาแต่ก่อนว่า ถ้ามีวันเนี้ยมีวันเนี้ย เคยคิดไหมครับว่าข้างหน้าแล้วมาเป็นทุกวันเนี่ย ที่สำเร็จนะสำเร็จทุกอย่างในทุกวันเนี่ยปู่สร้างสำเร็จหมดทุกอย่างเนี่ยเคยคิดไหมครับ เคยคิดมาก่อนไหมว่าต้องสร้างวัดให้สำเร็จเนี่ยฮะ
ไม่ได้คิดสร้างเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไร สร้างนี่ก็ให้สำเร็จ สร้างเมรุสร้างอะไรให้สำเร็จนะ
หลาน
เพราะนั้น
ผมอยู่หลวงพ่อครับเดี๋ยวก็กลับ
สร้าง ศาลาธรรมสังเวชสร้าง
ไม่ใช่ครับ
เนี่ยสำเร็จหมดละนะปู่เนาะ ด้วยบารมีหลวงปู่
มาปีนี้แหละ ที่มันได้เงินมากหน่อย
ใช่
คนมาหาเยอะ
คนหาเยอะหลวงปู่ดัง
ปู่เรียก เอาคาถาอะไรเรียกครับปู่
นี่ครับ
ก็ไม่รู้สิ
คาถาที่บอก
เยเป็นเยเตก็
คาถาเนี่ย
อ๋อเยปยารุตี
เรียกเงิน
เรียกเงินเรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์
เรียกเงินเรียกทรัพย์ในบทนี้สำคัญที่สุด
นี่เรียก
เอามาหาปู่เยอะกับบทนี้
โอเคมีอะไรไหม
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดังขนาดนี้ผมก็อยู่กับที่ผม
มีพี่จิตหากระดาษผมใบดิ
กระดาษ
กูจะให้มึงรวย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม สีกำแพง
ปู่ท่านเซ็นนะฮะเชิญ ต้องพระด้วยครับ
ฝนมันตก
ครับ คราวนี้ปู่จะเพิ่มยันหรือจะทำอะไรกับตรงนี้ปู่ก็เขียนตรงนี้ได้เลยนะจะเพิ่มภาษา ดีแล้วครับ สาธุ ที่ไหนเขาที่เอามาจากสมชาตินั่นแหละ อันนี้เป็นแบบ ที่ หลวงปู่บอกว่าสาธุรวยรวยอันนี้จะสร้างเมรุนะปู่เนาะ อันนี้จะสร้างเมรุ เป็นรูปแบบเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของสาธุรวยรวยชื่อด้วยนะครับแล้วก็มีที่หลวงปู่แล้วก็จะมีมังกรสัญลักษณ์ที่เป็นมังกรนะครับที่อยู่ตรงนี้
ใช่ไหม
กูจะให้มึงรวย
อ๋อกูจะให้มึงรวยอ๋อ
นะ
กูจะให้มึงรวย
เอาชื่อนี้ก็ได้ ชื่อนี้ก็ได้กูจะให้มึงรวย เนาะ
ได้
กูจะให้มึงรวย เนาะ
ได้
ได้นะตรงนี้ก็ได้ครับผม ปู่เขียนตรงเนี้ย แล้วผมอยากได้ลายมือหลวงปู่ไงแล้วเอาไปใส่นั้นเลยยังไงอย่างนั้นเลยเราไม่ต้องไปทำอะไร ปู่ เนาะเอาแบบ คำตรงๆเลยคำโบราณนะปู่เนาะ